ครับตะเภาแก้ว
ครับผม
โอ้วันนี้ครบเครื่องเลย
ครับ
เป็นไงต้นยกทำไมบ้ามืดอย่างเลย
อะไรครับ
บ้ามืดทำไม
ก็ไฟนี้ซ้อมมันดีมั่นใจเพราะเป็นรายการใหญ่แล้วก็ซ้อมต่อเนื่องใหม่ครับเพราะร่างกายก็ออกมาดีครับ แต่ก็แม่ลูกพี่ผิดหวังเลยลูกพี่อยู่ต่างประเทศครับ
โดยรวมนี้พอใจผลงาน
ก็พอใจครับที่ได้ชนะระดับพี่เขาพี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
เป็นไงต้นๆเป็นไงปลายใจได้พอจับพี่เขาได้
เขามั่นใจครับมั่นใจครับ
แล้วยกสุดท้ายถามหน่อยทำไมไปแลกกับเขา
เขาไม่ได้เมาผมยอมรับผมไม่ได้เมาเลยแต่อย่าเล่นครับความสนุก
อ๋ออยากให้แฟนมวยได้แบบว่าเพื่อความมัน
ครับ ครับ
มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปเสริมไฟนี้
ก็หลายจุดหลายอย่างครับก็กลับไปดูคลิปเยอะว่าตรงไหนบกพร่องครับ
มีอาชีพไหมครับ
ก็มีจากพี่ห้วยฉวางนะครับ100,000 บาทครับอาชีพครับ
นี่ถือเป็นการแจ้งเกิดเลยไหม
ก็ก่อนหน้านี้ไม่ครับก่อนหน้านี้ก็น่ามา2ไฟอยู่แล้วเหมือนกัน
ช่วงปลายยก5ครับ จังหวะที่กัปปิตันเร่งขึ้นมาด้วยตามหมัดอย่างเงี้ยเรามีความกังวลตกใจไหม
ไม่ครับไม่กังวลไม่ตกใจครับเพราะเราแบบไม่ได้โดนแบบเต็มเต็มเท่าไหร่ อ๋อไม่มี
วันนี้ถ้าสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
<laughs> ก็ขอบคุณ FC สิงห์มาวินและ FC ตะเภาแก้วและก็ FC ทุกคนนั้นที่มาเชียร์ในวันนี้แล้วก็ขอโทษพี่เขาด้วยครับก็ พี่ก็มา